ผมบอกว่าผมเป็นคนผู้แทนทางภาคอีสานเนี่ยคนบ้านผมจะอดตายอยู่แล้วครับไม่มีอยู่ไม่มีกินครับเดือดร้อนแค่ไหนครับอดอยากแค่ไหน จะมาซื้อเรือดำน้ำเนี่ย
แล้วเราจะมีกองทัพไว้ทำไมฮะ กองทัพเองเขาก็ต้องการพัฒนาขีดความสามารถ
คือผมเรียนนี้ครับว่า ในการประชุมเนี่ยเมื่อครั้งแรกที่เขาเข้ามาเนี่ยเมื่อวันที่สิบเจ็ดวันจันทร์ที่สิบเจ็ดสิงหานะครับ ได้เข้ามากองทัพเรือเนี่ยได้เข้ามาชี้แจงนะครับคือประเด็นใหญ่ในงบประมาณหกสี่ของกองทัพเรือเนี่ยก็คือมีเรือดำน้ำ นะครับสองลำมูลค่า สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านนะครับ แล้วในที่ประชุมเนี่ยนะครับ ไม่มีกรรมาธิการคนไหนนะครับเห็นด้วยเลย กับการ ที่กองทัพเรือเนี่ยจะซื้อเรือดำน้ำทุกคนเนี่ยก็บอกว่า ขอให้เลื่อนไปก่อนได้ไหมนะครับในภาวะเศรษฐกิจในปัญหาที่ประเทศเนี่ยกำลังขาดแคลนงบประมาณต้องกู้เงินนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย มันมีความจำเป็นอะไรที่จะต้องเร่งรีบนะครับเพราะว่าเรือลำแรกที่ซื้อไปแล้วเนี่ยกว่าจะได้ เรือเนี่ยก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คราวนี้เนี่ย ทางกองทัพเรือเนี่ยก็บอกว่าที่จำเป็นที่จะต้องซื้อภายในปีนี้ให้ได้เพราะว่าหนึ่ง มันมีสัญญา จี ทู จี เนี่ยนะครับที่จะต้องซื้อลำที่สองลำที่สามควบกับลำที่หนึ่งทางรัฐบาลไทยกับรัฐบาลจีนเนี่ย ได้มีการได้มีข้อตกลงนะครับที่จะซื้อลำที่สองลำที่สามไว้นะครับ ถ้าไม่ซื้อเนี่ยหนึ่งเนี่ย มันจะเสียความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับสองนะครับ สองเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของการฟ้องร้องได้เพราะมันมีสัญญา ก็เลยเป็นที่มาที่มีการแขวนแล้วก็เมื่อวันศุกร์เนี่ยนะครับก็เอาสัญญามานะครับซึ่งอ่าก็อย่างที่สื่อมวลชนเห็นนะครับก็มีสัญญามาแล้วก็มันก็ไม่มีข้อผูกพันใดๆที่ว่าซื้อลำที่หนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ มีลำที่สองลำที่สาม ไม่ไม่มีครับก็มีแค่ลำแรกแล้วจะซื้อลำสองลำสามก็เป็นการซื้อขายใหม่แล้วก็ต้องมีการทำสัญญาใหม่นะครับ แล้วขณะเดียวกันเนี่ย ไอเอไอ agreement นั่นนะครับผมไม่เรียกว่าสัญญานะเพราะว่าเป็นข้อตกลงอ่ะที่ก็มีปัญหาว่า
คือคืออย่างเงี้ยท่านยุทธพงศ์ขออนุญาตแทรกนิดนึง
ครับ
ที่ท่านบอกว่าที่ประชุมมีมติวันที่สิบเจ็ดไม่มีมติ มันเป็นความเห็นของที่ประชุม นะฮะหรือจะให้ฝ่ายเลขายืนยันนะครับหรือจะเอาเอาบันทึกมาดูมันไม่ได้มีมติใดๆเลยครับ
เอางี้ท่านประธาน
มติคืออะไรในความเห็นของท่านนะ
เอางี้ท่านประธานผมก็ คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยผมก็ยอมได้แต่ผมก็บอกว่ามันก็เป็นศักดิ์ศรีครับท่านก็คือเป็นรัฐมนตรีผมก็เคยเป็นรัฐมนตรี
ไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นที่คุณบอกว่ามีมติ
ผมผมว่าเอางี้ไหมประธาน เอาชาวเลขเอาเทปเนี่ย วันที่สิบเจ็ดเนี่ย
มติคืออะไรมติคือการลงคะแนนไม่ได้มีการลงคะแนนวันที่สิบเจ็ด
ขอทั้งหมดเลยครับ เอาท่านประธานครับมันไม่มีการลงคะแนนหรอกครับคือถ้ามันไม่มีคนค้านเนี่ยก็ถือก็ต้องถือว่าเป็นมติว่าไม่งั้นจะไปแขวนเขาได้ไงครับ
มันเป็นความเห็นนะเป็นความเห็น
เอาเอาท่านประธานอย่างนั้นผมผมท้าเลยดีกว่าประธาน ผมจะบันทึกในฐานะที่ผมเป็นกรรมาธิการเนี่ยบันทึกเป็นทางการ ขอเทปครับ ขอชาวเลข แล้วมาแฉสื่อมวลชนเลยว่าวันนั้นน่ะใครพูดว่ายังไงบ้าง
ไอ้นั้นมันไม่มีปัญหาครับมันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนที่จะแสดงความเห็น
เอาไม่มีปัญหาอย่างนั้นเจ้าหน้าที่พิมพ์เลยพิมพ์เลยแล้วผมจะเซ็นครับแล้วมาเปิดเป็นรายคนเลยครับจะได้รู้ครับว่า ใครเนี่ยรักชาติรักแผ่นดินรักประชาชนหรือใครรักเรือดำน้ำจีนผมพร้อมสู้ครับ เรื่องอื่นครับท่านประธาน ผมบอกว่าผมเป็นคนผู้แทนทางภาคอีสานเนี่ย คนบ้านผมจะอดตายอยู่แล้วครับไม่มีอยู่มีกินครับเดือดร้อนแค่ไหนครับอดอยากแค่ไหน จะมาซื้อเรือดำน้ำเนี่ยเอาเทปมาเอาชาวเลขมาแล้วเปิดเลยครับว่าใครพูดว่ายังไง ใครเปลี่ยนเพราะอะไรจะได้รู้ครับว่า มีอะไรทำให้คนเราเนี่ยมันเปลี่ยนผมมาจากการเลือกตั้งของประชาชนผมรู้ครับว่าประชาชนเนี่ย
คือ
ลำบากขนาดไหนครับ แล้วผมไม่มีวันก้มหัวให้เผด็จการครับ
นายพลปอโทรหาผมในขณะลงคะแนนเนี่ย คุณเอาที่ไหนมาพูด
เอา เรื่องเอาอย่างนี้นะครับประธานประธาน เอาเรื่องเอาเรื่องแรกก่อนประธาน เรื่องแรกนะครับประธานอนุญาตนะครับว่าให้ เอาเทปเอาชาวเลขรายงานการประชุม
ไม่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 ได้มีปัญหาถ้าเขาอนุญาตที่ประชุมอนุญาตมันเป็นความเห็นของแต่ละคนมันเป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละคน
อ่ะอย่างนั้นก็อย่างนั้นมีใครขัดข้องไหมครับประธานผมจะได้ขอแล้วจะเปิดเป็นคนครับมันจะได้รู้ไหมครับ
แล้วประเด็นประเด็นนายพลปอเนี่ยคุณเอาที่ไหนมาพูด
เอาเอาประธานให้จบเป็นเรื่องก่อนครับว่าว่ามันจะไปสู่ว่ามันมีการล็อบบี้หรือไม่ล็อบบี้ครับ ประธานพูดว่ายังไงวันจันทร์เนี่ยคนก็จะได้รู้ไงครับว่าประธานพูดว่ายังไง กับเรื่องเรือดำน้ำผมพูดว่ายังไงกับเรื่องเรือดำน้ำ
ผมผมเรียนสื่อมวลชนอย่างนี้นะฮะ
แล้ววันศุกร์เนี่ย
ที่ประชุมเนี่ยอนุกรรมาธิการมีความเป็นห่วงกับเรื่องนี้ เกรงว่าจะถูกนำไปโยงการเมือง ไปปั่นกระแสการเมือง ทุกคนให้ความเห็นว่า กองทัพเรือเลื่อนได้ไหม วันจันทร์อีกทั้งวันนะเลื่อนได้ไหมเลื่อนได้ไหม กองทัพเรือเขาก็มีเหตุผล เขาบอกเลื่อนไม่ได้ เพราะเป็นงบผูกพันปีหกสามมันเป็นกฎหมายไปแล้ว อันที่สองเนี่ยเขาเกรงว่ามันจะเสียความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อันที่สองเนี่ยเขาเกรงว่ามันจะไปกระทบต่อด้านงบประมาณ ถ้าช้าไปก็จะแพงขึ้น และที่สำคัญที่สุดก็คือ งบประมาณที่เขาได้รับในปีหกสามเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเขาคืนให้รัฐบาลไปแก้ปัญหาโควิดนะ ให้เราก็ฟังครับเมื่อฟังรอบที่สองเนี่ยเขามีเหตุผลมันก็เป็นสิทธิ์ของคณะอนุกรรมาธิการที่จะตัดสินใจครับบนเหตุผลนั้น คุณยุทธพงศ์ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกว่าอ้าวเมื่อวันจันทร์ทำไมคุณเห็นอย่างนั้นแล้ววันตัดสินทำไมคุณเห็นอย่างนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขาและคุณยุทธพงศ์ก็มีสิทธิ์ที่จะพูดอย่างเมื่อกี้ก็เป็นสิทธิ์ของท่านยุทธพงศ์ครับมันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคน แต่ก็ไม่ควรก้าวล่วง ไปบอกว่าคนที่ไม่เห็นด้วยคุณยุทธพงศ์คือคนไม่รักชาติไม่ถูก ทุกคนมีเหตุผลในนั้นครับเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว แล้วเราจะมีกองทัพไว้ทำไมฮะ บ้านก็ต้องมีกำแพงนะครับ กองทัพเองเขาก็ต้องการพัฒนาขีดความสามารถ และงบประมาณทั้งหมดก็เป็นงบประมาณในกรอบของเขาครับ ไม่ได้ไปกระทบกับงบประมาณที่ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเลย เขาไปจัดบริหารในกรอบของเขาฮะ และงบสองหมื่นกว่าล้านไม่ได้จ่ายในทีเดียวเขาก็อธิบายมาอย่างนี้ฮะ จ่ายเป็นงวดงวด และที่ประชุมก็นั่งฟังอยู่ แล้วมันมันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาเห็นว่ามีเหตุผลแล้วเขาจะยกมือมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา แล้วคุณจะไปสรุปว่าเขาไม่รักชาติได้ยังไงครับ
ผมไม่ได้สรุปว่าไม่สรุปว่า ผมเนี่ย เห็นว่าความเดือดร้อนปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนเนี่ยสำคัญกว่าเรือดำน้ำผมไม่ได้บอกว่าใครไม่รักชาติแล้วผมเนี่ยก็บอกว่าเรื่องนี้มันเลื่อนได้มันไม่ได้มีข้อผิดกฎหมายอะไรแล้วก็มันก็ไม่ได้มีปัญหากับเรื่องงบประมาณ
คือผมนี่รับผิดชอบเลย ผ่านการเมืองมาขนาดนี้ เป็นรัฐมนตรีก็เป็นมาสองรอบแล้ว ผมรับผิดชอบต่อสิ่งที่ผมตัดสินใจทั้งหมด ผมเรียนว่าผมไม่ได้ห่วงอนาคตตัวเองผมแก่แล้ว ผมห่วงอนาคตบ้านเมือง เราจะอยู่กันอย่างนี้อยู่กันแบบไร้เหตุไร้ผลไม่ฟังอะไรเลยครับ กองทัพเรือเขาก็มีเหตุผล